ก็ขอสวัสดี FC ทุกคนเด้อครับผมกำลังเดินทางครับพี่น้องมื้อนี้เดินทาง ไปวัดป่าคลอง11ปทุมธานีครับ วัดสวยเด้อครับพี่น้องอยู่ไกลกรุงเทพหรือที่หลายคนเรียกกันว่า วัดคำชะโนด2นะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องพา FC ไป เบิ่งนำกันครับ วัดคำชะโนด2ที่เพิ่นว่าเป็นคำชะโนด2ครับเพราะว่ามีลักษณะคล้ายกับวัดป่าคำชะโนดที่จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง ซึ่งมีความเชื่อกันว่าวัดป่าคลอง11แห่งนี้มีพญานาคทำหน้าที่ปกปักรักษาอยู่ เช่นเดียวกันกับที่วัดป่าคำชะโนด กะทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยว แวะเวียนกันมากราบไหว้ขอพรกันอย่างบ่ขาดสายพี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิพาพี่พาน้องไป เบิ่งนำกันครับ ไปขอพรนำกัน ว่าสิเป็นจังใดสวยงามบ่นี่กะเพิ่งมาครั้งแรกครับครั้งแรกในชีวิตนี่ครับ ถนนทางเขาพี่น้องกำลังขับรถเข้าไปอยู่พี่น้อง เหมือนอยู่กลางทงเลยครับ วัดเพิ่นนี่ รถเข้าไปนี่ ก็ไปง่ายอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่มีรถโดยสารครับ คล้ายๆว่าต้องมีรถส่วนตัวจังสิสามารถไปได้ครับพี่น้อง นี่ครับกำลังขับไปนี่คือบรรยากาศ ทางเขาละพี่น้อง นี่ครับ เป็นคือธงไฮธง หลังจากเข้ามาถึงวัดแล้วครับก็ต้องจุดธูปไหว้ จุดแรกก็คือ3ดอกครับไหว้ สักการะบูชาพระศิวลีครับ นี่ครับผม ก่อนที่เข้าไปไหว้ พอพญานาคก็ต้องไหว้นี่ก่อนครับ เพิ่นให้จุด3ดอก ไหว้องค์พญานาคนั่นเพิ่นให้ไหว้ไอ้5ดอกพี่น้องนี่ อันดับแรกนี่ต้องไหว้ตรงนี้ก่อนครับ จุดแรกเลยก่อนที่เข้าไปนี่ครับ ไหว้3ดอกนะครับ พระศิวลีก็เป็น ทางด้านเมตตาแหละครับ เป็น สาวกของพระพุทธเจ้า ด้านทางเมตตา นี่ครับ หลังจากนั้นก็ ไป จุดบูชา พญานาคครับนี่ครับ กะ5ดอกครับ จุดเด่นของวัดก็คือรูปปั้นพญานาคใหญ่ยักษ์ครับที่ตั้งอยู่บริเวณโบสถ์ไม้กลางสาน้ำครับพี่น้อง สำหรับโบสถ์กะ เป็นโบสถ์ไม้กลางสระน้ำมีความสวยงามและสันนิษฐานว่าสร้างมาเป็นเวลา10 ปีแล้ว พระประธานในโบสถ์ก็คือหลวงพ่อนาคปกแก้วมณีโชติครับภายในโบสถ์เพิ่นนะ ถัดเข้าไปด้านในมีรูปสักการะของพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมา รวมถึงรอบๆยังมีองค์พญานาคทั้ง3เศียร5เศียรและก็7เศียรพี่น้อง ผู้คนจึงนิยมมากราบไหว้ขอพรองค์พญานาคเพื่อเป็นสิริมงคลและขอโชคขอลาภส่วนมากก็มาขอโชคขอลาภ ด้านนอกนี่ ขายลอตเตอรี่เต็มเลยพี่น้องหลังจากมาไหว้แล้วก็ลอตเตอรี่ก็ขายดีครับ ที่วัดป่าคลอง11นี่มีพญานาคอยู่ถึง4องค์ด้วยกันก็คือ เพิ่นเชื่อว่ามีพญานาคอยู่4องค์ครับพี่น้อง องค์แรกก็คือพญาอนันตนาคราชปฐมกษัตริย์แห่งพญานาค ราชาแห่งนาคทั้งมวลมีเดชและบารมีมากว่าซั่น บาดนี้ก็มีพญา มุจรินนาคราช หรือพญา โกนาจาพระอนุชาของพญาอนันตคราชมีอานุภาพมากพร้อมด้วยพระรัศมี โอภาสอันงดงามครับ บาดนี้ก็มีพญาภุชงค์นาคราชพญานาคผู้ทรงญาณวิสัยเป็นพญานาคราชประจำองค์พระศิวะเทพ บาดก็มีพญาศรีสุทโธ นาคราชพญานาคแห่งพรหมประกายโลกเป็นพญานาคราชประจำองค์ท้าวสักกะเทวราชวสัน นี่แหละครับพญานาคที่ เพิ่นมีความเชื่อว่าประจำอยู่ที่นี่ครับนี่ที่กล่าวมานะครับ นอกจากนี้ก็ภายในวัดเพิ่นก็เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่สงบเงียบและร่มรื่น รวมถึงยังเป็นสถานที่ในการมาปฏิบัติธรรมนำนะครับนั่งสมาธิของประชาชนอีกด้วยนะครับผม ไอกะตั้งอยู่ตำบลบึงกา3อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีเด้อพี่น้อง สำหรับคำชะโนด2นี่ครับ สำหรับหลายๆคนคงหูจักวัดป่าคำชะโนดหรือวัดป่าคลอง11เป็นอย่างดีนะครับ เพราะเป็นสถานที่ชื่อดังที่ขึ้นชื่อด้านความศักดิ์สิทธิ์และเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของพญานาคที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ แต่ก็น้อยคนนักที่จะรู้ว่ามีวัดอีกแห่งหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับวัดป่าคำชะโนดอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนั่นก็คือวัดป่าคลอง11จังหวัดปทุมธานีครับ ที่นี่ก็มีความคล้ายคลึงกับวัดป่าคำชะโนดมากทั้งในด้านภูมิศาสตร์ที่ตั้งเป็นเกาะกลางน้ำเหมือนกันและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดที่มีความเชื่อด้านพญานาคเช่นกันครับ นั่นก็คือองค์เจ้าปู่ศรีสุทโธญานาคี ถนนทุกสายเต็มไปด้วยรถทางเดินทุกเส้นทางเต็มไปด้วยประชาชนที่มาไหว้และเต็มไปด้วยความศรัทธาปู่ศรีสุทโธญานาคีในขณะนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าวัดป่าคำชะโนดหรือวัดป่าคลอง11กำลังเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลือในหมู่ของผู้คนที่ไปสักการะอย่างมาก แถมยังเดินทางไปได้ง่ายบ่ไกลจากกรุงเทพ จึงทำให้เป็นที่นิยมอย่างมากของผู้มีศรัทธาครับผม และนอกจากนี้ภายในบริเวณวัดจะมีการสร้างรูปปั้นพญานาคไว้อย่างน่าเกรงขามดูลึกลับและน่าค้นหาพี่น้อง เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่สวยงามน่าไปเก็บภาพอย่างมาก หากมีโอกาสในวันหยุดล่องเดินทางไปสักการะดูจักเทีย เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตและการทำงานต่อไปครับ ครับนี่คือบรรยากาศรอบๆครับ กำลังเดินสำรวจอยู่ครับผม หลังจากไหว้ขอพรแล้วครับ นี่เพิ่นกสิปั้นเป็นองค์เป็นองค์ไว้นะครับนี่ รอบสระครับ มีซื่อครับมีซื่อที่ผมบอกมาแล้วครับ มีซื่อแต่ละองค์ครับ สวยงามพี่น้อง มีโอกาสกะแวะมาเที่ยวได้มา ขอพรขอโชคขอลาภได้ครับผม เพิ่นออกแบบแล้วก็ปั้นได้สวยงามมากครับนี่ สวย นี่ครับ แต่ละจุดก็สีซื่อบ่คือกันเด้อพี่น้องมันสิเขียนบอกเบิดได้อล่ะว่าซื่อหยังซื่อหยังซื่อหยัง นี่ครับ รอบปุ่นเห็นบ่อยู่ที่กลางน้ำเลี้ยวเข้าลงไปสวยงามเลยครับ นี่คนก็มาถ่ายรูป อยู่ปทุมธานีครับพี่น้องบ่ไกลจากกรุงเทพสำหรับการเดินทาง เพราะว่าตอนเขาไปคำชะโนดปุ่นมันสิอยู่ใส่ละอุดรบ่ครับพี่น้องอยู่อุดรกะสิไกลครับ นี่อยู่มากไกลๆครับได้บรรยากาศคือกันล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่อีกองค์หนึ่ง พญานาคอีกองค์หนึ่งครับเขาเรียกเป็นองค์หรือเป็นตนยังจังใดก็ขออภัยในเด้อพี่น้องผมก็บ่ อาจสิเอิ้นบ่ถึงนะครับนี่ครับแต่ว่าเพิ่นก็สิเขียนชื่อไว้แต่ละชื่อ แต่ละชื่อสิบ่คือกันนะครับนี่คนก็มาไหว้ครับนี่ชื่อเพิ่น ก็สิบอกชื่อ แต่ละชื่อสิบ่ซ้ำกันนะ อยู่รอบสระครับเพิ่นสิเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดไว้ สร้างที่ปั้นก็เป็นสร้างที่มีฝีมือครับสวยเพิ่นปั้นสวยนี่ก็อีกองค์หนึ่งขอเอิ้นเป็นองค์เลยครับ ก็อาจสิใส่บ่คำบ่ถือก็บ่รู้นะผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ ใส่คำว่าตนหนึ่งหรือว่าองค์หนึ่งครับ บอกในเด้อ ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับพญานาคครับ นี่ครับพี่น้อง นี่เพิ่นกะมาขอพร ขอพรเป็นจุดๆไปครับ เพิ่นกะเชื่อว่ามีพญานาคอยู่นี่ครับอยู่นี่ล่ะ อยู่วัดนี่ครับ สวยงาม ร่มเย็นครับพี่น้องแต่ว่าคนก็มาหลายหลายพี่น้อง ไอ้ตรงนาวัดพุ่นก็ มีร้านอาหารมีหม่องจอดรถสะดวกสบายอยู่ครับมีร้านอาหารมีของกินของอยากหลายครับปานตลาดพุ่นละสันอยู่ข้างหน้า แต่ว่าอยู่ในวัดเพิ่นก็สิบ่ให้มาจัดอีหยังอยู่นี่ มีก็สงบดีอยู่ครับ คึกคักแต่อยู่ด้านหน้าพุ่นละพี่น้อง ที่ว่าทางคนจอดรถก็สิมีกับข้าวกับน้ำมีอาหารการกินมีทุกอย่างล่ะบ่อดดอกพี่น้องแต่วัดเพิ่นนี่สิอยู่คือกลางทงพี่น้องนี่อยู่หน้าวัดเด้อพี่น้องนี่อยู่ด้านนอกก็สิเป็นบรรยากาศแบบนี้ครับเป็น วัตถุมงคลเกี่ยวกับพญานาคนั่นล่ะมีทุกปางทุกแบบแล้วก็มีแบบหอยแบบเป็นกำไลนี่ เป็น แต่ละรูปแบบก็สิบ่ซ้ำกันนะครับแล้วแต่ไผสิมีความศรัทธา ในองค์พญานาคก็เซาบูชากันได้ครับ นี่ครับอันนี้อยู่หน้าวัดเด้มองอันที่เขาจอดรถแล้วก็ลงมา พอในวัดเพิ่นที่บ่ให้มีอีหยังเลยมีแต่ องค์พญานาคที่ว่าให้คนไปไหว้ล้วนๆครับแต่ว่าด้านนอกก็สิคึกคักแบบ พี่คนมาเซาเอาวัตถุมงคลครับนี่ บ่ได้ขาดสายเลยครับมื้อนี้ หลายครับมีทุกแบบ เป็นแหวนเป็นองค์ เป็น โอ้ยมีทุกแบบเลยเป็นแหวนเป็นกำไลเป็นสร้อยคอ แล้วแต่ผู้ใดมักครับนี่ คนที่มากอะมาเลือก แบบตั้งหน้ารถก็มีครับ แบบเป็นแขวนก็มี ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลเด้อพี่น้องก็พิจารณากันเอาเอง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาถึงหม่องถึงบอนแล้วครับผมก็มาครั้งแรกครับพี่น้องนี่เคยได้ยินแต่เพิ่นเว้ากันว่าวัดป่าคำชะโนด2อยู่ อิหยังก่อปทุม คลอง11จังซี่ผมวัดป่าคลอง11เพิ่นว่าผมก็เลยลองมาเบิ่งแล้วก็ถือโอกาสพาพี่พาน้องนี่ครับด้านนอกเพิ่นก็สิเป็นจังซี่ครับ เป็นคล้ายๆว่าเฮามา ซื้อไปถวายนี่ เฮามาซื้อไปถวายอันองค์พ่อปู่นี่ล่ะ นี่ก็สิเป็นคล้ายๆเพิ่นเฮ็ดไว้แบบนี้ครับ นี่ของอันวัตถุมงคลเพิ่นก็มีเกี่ยวกับพญานาคนั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องอยาก มาเซาบูชาเอาก็ได้ครับ